ทองเอกหมอยาท่าโฉลง สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมนักข่าวอินดี้นะครับวันนี้ขอนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับละครตอนใหม่ครับนั่นก็คือโอ้-คิมชวนขยับกรามทองเอกหมอยาท่าโฉลงครับก่อนจะฟังข่าวนี้กันนั้นก็ช่วยกดไลค์ให้กำลังใจกันด้วยเด้อ ก็แค่ปล่อยทีเซอร์มานะครับก็ทำให้แฟนๆนะครับใจจดใจจ่ออยากชมแล้วสำหรับละครพีเรียดโรแมนติกคอมเมดี้เรื่องทองเอกหมอยาท่าโฉลงบทประพันธ์ของจินโจสร้างโดย2ผู้จัดโซนิกบูม 2013 ก้องปิยะกับชูชุ นะครับผมที่นั่งเก้าอี้ผู้กำกับเรื่องนี้ ซึ่งอันที่จริงแล้วนะครับท่านผู้ชมผมก็ได้ทำเกี่ยวกับว่าคุณคิมนะครับได้มาถามว่า เอ้ยดูตอนแรกแล้วเป็นไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะทำไว้แล้วเนาะเพื่อนๆกดได้ที่เครื่องหมายตกใจข้างบนนี้นะครับเนี่ย มาฟังข่าวกันครับ ก็ละครเรื่องนี้นะครับก็ได้คว้าตัวหนุ่มมาริโอ้เมาเลอร์เนาะรับบทเป็นทองเอกหมอยาโบราณคู่กับคุณคิมเบอร์รี่ ที่คุณคิมเนี่ยรับบทเป็นชบาเป็นหญิงไทยแก่นนะครับ แล้วก็มากความสามารถเก่งกระบี่กระบองกระไม้ด้วยครับผมนั่นแหละครับ แล้วก็ นักแสดงร่วมอื่นๆนะครับนี่ฮะ ก็ตามนี้เลยเนาะลอง stop ดูกันนะ โดยผู้กำกับนะครับเขาก็จะเปิดเผยว่าเนี่ย ละครเรื่องเนี้ย เป็นเรื่องของเด็กหนุ่มนะฮะที่มีความชำนาญเรื่องของการปรุงยาเรื่องของตัวยาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มุ่งมั่นที่จะเป็นหมอแต่ทว่าเขาเก่งอยู่อย่างเดียวครับก็คือเก่งเรื่องของยาอย่างอื่นเนี่ยไม่ค่อยได้เรื่องแต่ทว่าเรื่องที่เขาเก่งนั่นน่ะเก่งถึงขนาดที่ว่าหลับตาก็รู้เลยนะครับว่าอันเนี้ยตัวยาอะไร โหยจะเก่งอะไรขนาดนั้นเนี่ย นะครับแล้วก็จะมีเรื่องของไสยศาสตร์นะครับผมเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเพราะว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสมัยเก่าเนาะก็จะมีพวกวัฒนธรรมชุมชนสังคมพระพุทธศาสนาอะไรพวกนี้นะครับผม นะครับผมพระเอกก็จะแบบประมาณว่าจะให้แบบทดสอบไปเป็นด่านเป็นด่านอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็จะมีอุปสรรค แบบว่า อุปสรรคที่จะขวางคุณหมอนะครับคุณหมอก็คือว่าทำไม เขาเป็นหมอไม่ได้อะไรอย่างงี้นะ และจากนั้นนะเขาก็จะมีความรักกับนางเอกนั่นก็คือคุณคิมที่รับบทเป็นชบานั่นเองนะครับ แต่ความรักครั้งนี้มันก็เหมือนจะดีนะแต่ถ้าว่าความรักครับมันไม่มีหรอกครับที่ไม่มีอุปสรรคอ่ะ ใช่ไหมล่ะมันต้องมีอุปสรรค นั่นนะครับมันก็จะมีอุปสรรคด้วยนะครับความรักครั้งนี้ของหมอมาริโอ ของหมอเนี่ยหมอทองเอกนะครับหมอทองเอก กับ คุณชบานะครับผม ก็จะเต็มไปหมดเลย เรื่องนี้นะครับเขาบอกว่าจัดอยู่ในละครโหมดพีเรียดคอมเมดี้ที่มีครบรสแล้วก็แก่นเรื่องของเรื่องนี้เนี่ยก็คือหมอยาไทยนะครับผมใครที่ชื่นชอบเกี่ยวกับยาไทยยาสมุนไพรโบราณอะไรเงี้ย ชอบเรื่องนี้เป็นแน่ๆครับ ผมจะให้มาดูข้อความนี้นะฮะ เขาได้บอกว่าข้อคิดที่ได้จากนอกจากความสนุกนะครับที่จะได้แน่ๆนั่นก็คือ เรื่องราวของความรักในวัยรุ่น นะฮะถึงแม้ว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆนะฮะแต่ทว่า ก็จะได้แง่คิดครับผมนี่ฮะ ก็จะได้แง่คิดคติเตือนใจคติสอนใจอะไรพวกนี้นี่ครับผม ก็ IG ของคุณคิมนะครับเพื่อนๆ IG ของคุณคิมเบอร์รี่ก็ได้ชวนได้ถามนะได้ถามเกี่ยวกับว่า อันนี้เป็นคุณแพทนะครับผมแพทณปภาเนาะ รับบทเป็นอะไรนะซังโคหรือเปล่าไม่จำไม่ผิดนะ เพื่อนๆได้ดูว่าเมื่อวานน่ะหรือว่าวันไหนเนี่ย นี่ฮะ นี่เป็นคุณคิมนะครับคิมเบอร์รี่ก็รับบทเป็นคุณชบานะครับผม นี่เป็น ทองเอกนะครับผมก็คือคุณมาริโอนะครับ รับบทเป็นทองเอกนะฮะเป็นหมอยาโบราณขั้นเทพครับ เฮ้ยอันนี้เรื่องนี้เปล่า อะไรท่านขุนหรือว่าอะไรนะเรื่องนั่นน่ะบุพเพสันนิวาสอ่ะ <laughs> ได้เลยครับผมอ่ะและนี่ก็ต้องคืบหน้านะครับผม และถ้ายังไงก็เจอกันในคลิปต่อไปเลยกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับทุกคนที่เข้ามารับชมเนาะเจอกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ